ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โรเตชั่นยกแผงดาวรุ่ง สิบหก ปีลุ้นตัวจริง ห้า ข้อก่อนลิเวอร์พูลพบนอริชศึกคาราบาวคัพ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ลิเวอร์พูลมีคิวทำศึกกับนอริชซิตี้ในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ และแน่นอนว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน คงจะเลือกใช้วิธีการโรเตชั่น โดยจะให้โอกาสนักเตะสำรองและดาวรุ่งได้ลงสนามในแมตช์นี้ หงส์แดงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงที่ผ่านมา แต่ด้วยการที่ทีมมีโปรแกรมเยอะมาก ทำให้คล็อปป์จำเป็นต้องจัดผู้เล่นอีกชุดในแมตช์ปะทะนกขมิ้นเหลืองอ่อน ในเกมถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดี งานนี้สาวกเดอะคอปมีโอกาสได้เห็นดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านอย่างเคทกอร์ดอน ปีกดาวรุ่งที่คาดว่าจะได้ลงสนามตัวจริง หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่น และกับทีมรุ่น ยู ยี่สิบสาม รวมไปถึงทาคุมิมินามิโนะที่น่าจะได้เฉิดฉายในแมตช์นี้ หนึ่ง ได้เวลาปรับเปลี่ยนเพื่อความสดใหม่ การที่ต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้ระบบโรเตชันในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมา แต่กระนั้นคล็อปป์ก็ยังคงต้องให้ผู้เล่นตัวหลักลงสนาม อย่างไรก็ตามในเกมคาราบาวคัพถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะได้พักนักเตะกำลังสำคัญหลายคน มีความเป็นไปได้สูงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอลีสซง เบ็คเกอร์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ ฟาบินโญ่ และโมฮาเหม็ด ซาลาห์จะได้พัก ขณะที่ควีวิน เคลเลเฮอร์จะได้สวมถุงมือเฝ้าเสา โดยงานนี้เคอร์ติส โจนจะทำหน้าที่คุมแดนกลางให้กับทีม ที่น่าสนใจก็คือนักเตะดาวรุ่งหลายคนของเดอะเรดจะได้รับโอกาสลงสนามด้วยอย่างคอนเนอร์แบดลีย์ที่จะได้ยืนประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาและเคทกอร์ดอนดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบหก ปี และไทเลอร์มอร์ตันก็จะได้ลงสนามตัวจริงเช่นกัน นอกจากนี้อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน ทาคุมิมินามิโนะและดิวอกโอริกีมีความเป็นไปได้สูงที่จะทำหน้าที่เป็นแกนหลักในแนวรุกของหงส์แดง ส่วนดิโก้ โชต้าก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่คล็อปน่าจะให้โอกาสแก้ตัว หลังฟอร์มในเกมถล่มคริสตัลพาเลสไม่ค่อยดีนัก ในส่วนของเกมรับอิบราฮิมาโกนาเต้คงได้ลงสนามเป็นแมตช์ที่สองติดต่อกัน โดยงานนี้โจโกเมสน่าจะเป็นคู่หูเซตแบ็กของเขา ส่วนทางฝั่งซ้ายคอสตาซิมิคาสที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อก็จะได้ลงสนามอีกแมตช์เช่นกัน สอง คาบักเผชิญหน้าทีมเก่า หนึ่งในนักเตะที่รับการประเมินคุณค่าต่ำกว่าความเป็นจริงของลิเวอร์พูลก็คือโอซานคาบัก โดยเขาย้ายมาเล่นแบบยืมตัวจากชาลเก้ศูนย์สี่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และช่วยให้สโมสรทำผลงานติดท็อปโฟร์ในที่สุด แม้ว่าในตอนแรกที่ลงเล่นเดอะเรดผลงานของนักรับชาวตุรกีจะไม่ค่อยดีนัก แต่หลังจากปรับตัวได้ นักเตะก็กลายเป็นกำลังหลักในเกมรับของทีม ช่วงที่พวกเขาประสบกับวิกฤตเซนเตอร์แบ็ก อย่างไรก็ตามการที่คล็อปตัดสินใจเซ็นสัญญากับโกนาเต้ทำให้คาบักหมดโอกาสที่จะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แบบถาวร และสุดท้ายนักเตะก็ได้รับโอกาสจากนอริชซิตี้ที่ดึงตัวมาช่วยทีมในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ คาบักมีโอกาสได้ลงประเดิมสนามให้กับนกขมิ้นเหลืองอ่อนในเกมแพ้แตนอาละวาดวัตฟอร์ด หนึ่งต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยคาดว่าแมตช์รับมือลิเวอร์พูลที่แคโรโรดมีความเป็นไปได้สูงที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จะได้แสดงผลงานให้คล็อปได้เห็นว่ากุนซือชาวเยอรมันคิดผิดที่ไม่เซ็นสัญญากับเขา สาม ฟอร์มนอริชย่ำแย่เหลือเกิน นอริชซิตี้ก้าวขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยตำแหน่งแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่งานนี้พวกเขากำลังเจอกับสถานการณ์สุดยากลำบาก เพราะฟอร์มการเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดียังไม่มีวี่แววกระเตื้องแม้แต่นิดเดียว ผลงาน ห้า แมตช์ที่ผ่านมานอริชสะกดคำว่าชนะและเสมอไม่เป็นเลย แถมยังเสียไปถึง สิบสี่ ประตู และยิงได้แค่ สอง ลูกเท่านั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สถานการณ์ในตารางลีกจะจมบ๊วยอย่างน่าใจหาย และกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะตกชั้น จะว่าไปแล้วทีมของกุนซือดานิเอลฟาเคต้องพบกับความพ่ายแพ้ในการเจอกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้มาแล้วในช่วงต้นซีซั่นนี้ กระทั่งล่าสุดก็โดนวัตฟอร์ดทีมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เหมือนกัน จัดการเผาเครื่องคาถิ่นแคโรโรด แน่นอนว่าตอนนี้ฟาเคต้องพยายามกระตุ้นลูกทีมให้เรียกฟอร์มเก่งเหมือนกับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาให้ได้ และการรับมือลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะส่งนักเตะสำรองกับดาวรุ่งลงสนาม หากพวกเขาเอาชนะได้ น่าจะทำให้เกิดความฮึกเหิมในการสู้ดิ้นรนหนีตกชั้นในศึกพรีเมียร์ลีก สี่ อาถรรพ์แข้งเจ็บลิเวอร์พูลยังไม่จบ ลิเวอร์พูลยังต้องเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บอีกครั้ง หลังจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาต้องประสบกับวิกฤตนักเตะหลักเดี้ยงยาวเป็นหางว่าว จนนำไปสู่ฟอร์มการเล่นที่ร่วงกราวรูดอย่างน่าใจหาย ล่าสุดเตียโกอัลคันตาราโดนอาการบาดเจ็บที่น่องเล่นงานในแมตช์ช่วยต้นสังกัดทุบคริสตัลพาเลสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ตัวไม่มีชื่อลงสนามในเกมนี้ และเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์ด้วย ก่อนหน้านี้หงแดงก็มีนักเตะสำคัญเจ็บอย่างฮาวิเอลเลียตที่ต้องพักฟื้นจากการผ่าตัดข้อเท้าหลุด และกว่าจะกลับมาช่วยทีมได้คงช่วงปลายซีซั่นกับโรเบโตฟีมิโนขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีอาการป่วยร่างกายยังไม่พร้อมลงสนาม ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่คล็อปภาวนาก็คือ อย่าให้มีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บอีก เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่และชุดสำรอง ทุกๆคนมีความสำคัญในการขับเคลื่อนทีมให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ห้า คล็อปไม่เน้นบอลถ้วยอังกฤษ หากพูดกันแบบตรงไปตรงมาคล็อปไม่ประสบความสำเร็จกับการเล่นฟุตบอลถ้วยในประเทศอังกฤษ แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะเขามุ่งมั่นอยู่กับการแข่งขันรายการหลักก็คือพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น สโมสรเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุด สิบเก้า สมัยมักจะส่งผู้เล่นตัวจริงชุดที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งลงสนาม และนั่นทำให้โอกาสที่ทีมจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเมืองผู้ดีจึงมีน้อยมาก สำหรับในศึกคาราบาวคัพหงแดงผ่านไปแค่รอบสี่ในช่วงสี่ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเหตุนี้สาวกเดอะคอปอาจจะต้องทำใจที่ไม่ได้เห็นโทรฟี่อย่างคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพตั้งตระหง่านในตู้โชว์ที่สนามแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามคล็อปก็เลยนำเดอะเรดทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศมาแล้วในปี สองพันสิบหก แต่น่าเสียดายที่พ่ายจุดโทษให้กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ซึ่งทั้งสองทีมคว้าแชมป์รายการนี้สูงสุดร่วมกันอยู่ที่ แปด สมัย ลิเวอร์พูลและเชลซีหูผึ่งโคมันแย้มลาบาเยิร์น ลิเวอร์พูลและเชลซีมีลุ้นเกี่ยวกับการคว้าตัวคิงลี่โคมันที่ถูกระบุว่าคิดถึงการอำลาบาเยิร์นมิวนิกตามรายงานของเดอะมิเรอร์ สองทีมจากพรีเมียร์ลีกมีข่าวสนใจปีกรายนี้ในช่วงซัมเมอร์แต่ทั้งสองทีมต้องยอมแพ้เนื่องจากบาเยิร์นตั้งค่าตัวไว้สูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ตามรายงานก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามโคมันที่ก่อนหน้านี้มีการผ่าตัดเล็กที่หัวใจและมีสัญญาในอาลีอันส์อารีนาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ได้พูดคุยกับผู้อำนวยการของทีมและพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ ที่มาเดอะมิเรอร์ ลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสนใจแฟรงค์เคสซี่ดาวเตะเอซีมิลานท่ามกลางความสนใจของหลายสโมสรตามรายงานของเดอะมิเรอร์ ทีมยักษ์ใหญ่จากเซเรียยังพยายามเจรจาและพูดคุยกับจอร์จอาตันกานาตัวแทนของเขาโดยลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดก็ประเมินสถานการณ์ในเดือนมกราคมเช่นกัน สื่ออิตาลีอย่างโตโต้สปอร์ตก็เปิดเผยว่าทุกฝ่ายต่างรู้กันว่ามีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจนักเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้ด้วยเช่นกัน ลีโอ เฟร์นันด์เชื่อว่าลิเวอร์พูลควรที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงปีกจอมถล่มประตูของแมนซิตี้กลับมาร่วมทีม หลังจากที่ตัวนักเตะหลุดจากทีมตัวจริงในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม สเตอร์ลิงเป็นกำลังสำคัญให้กับเรือใบสีฟ้ามาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้เจ้าตัวสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกแค่สองนัดเท่านั้นทำให้มีกระแสข่าวเกี่ยวโยงกับเรื่องการย้ายทีม เฟอร์ดินานด์มองว่าสเตอร์ลิงกำลังสูญเสียความมั่นใจจากการหลุดจากทีมตัวจริงของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาดังนั้นคงเป็นเรื่องดีไม่น้อยหากหงส์แดงดึงสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีคืนถิ่นแอนฟิลด์ มันก็แค่เพราะเขาหลุดจากทีมเลยทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเคยร้อนแรงมากเด็กคนนี้เคยเป็นตัวทีเด็ดยามที่แมนซิตี้ต้องการประตูซึ่งมันเป็นแบบนี้มาหลายปีแต่พอมาถึงตอนนี้เขากลับไม่ค่อยได้เล่นซึ่งผมเองก็งงเหมือนกันผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนี่คือเรื่องของเป๊ปและเขามักจะทำในสิ่งที่ถูกมากกว่าผิดเสมอแต่สำหรับสเตอร์ลิงมันจะต้องมีหลายสโมสรรอดูอยู่ในไหนๆก็ช่วยทำให้พี่เห็นหน่อยสิว่าสถานการณ์นี้มันจะจบลงอย่างไร เพราะยังไงพี่ก็เอาใจช่วยนายอยู่แล้ว ถ้าผมเป็นลิเวอร์พูลนะผมจะเซ็นสัญญากับสเตอร์ลิงวันพรุ่งนี้เลยตำนานปราการหลังแมนยูไนเต็ดกล่าวผ่าน ไฟว์ ช่อง YouTube ส่วนตัว ทั้งนี้สเตอร์ลิงลงเล่นให้เรือใบสีฟ้าไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบแปด นัดทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ประตู แฟนบอลลิเวอร์พูลยอมสยบให้กับฟันของโรเบโต ฟีร์มิโนกองหน้าของทีมชาติบราซิลโดยโพสต์ภาพความขาวของฟันบ๊อบบี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์พร้อมยกย่องว่าเป็นคนที่ดูแลฟันตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม สตาร์ลูกหนังทีมชาติบราซิลปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในแข้งสำคัญที่นำหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมายแม้บางครั้งบ๊อบบี้จะไม่ค่อยได้ยิงประตูมากนักแต่เขาก็เป็นนักเตะประเภทสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมและยังช่วยปั้นเกมให้กับซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ยิงประตูเป็นว่าเล่น นับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีซัดไป หกสิบเจ็ด ประตูจาก สองร้อยสิบสี่ แมตช์ที่ลงเล่นให้ทัพหงส์แดงพร้อมช่วยสโมสรผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟีร์มิโนเป็นหนึ่งในแข้งขวัญใจสาวกเดอะคอปและล่าสุดมีแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งได้โพสต์ภาพของเขายิ้มหวานโชว์ความขาวของฟัน พร้อมกับระบุข้อความว่า ฟันของฟีร์มิโนขาวจนทำให้แอร์พอร์ตของเขาดูเหลืองไปเลย ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงการยกย่องนักเตะที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แฮร์รี่คีเวลอดีตปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลโดนบาร์เน็ตทีมในเนชั่นแนลลีกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปที่เรียบร้อย หลังจากที่พาทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค อดีตดาวเตะทีมชาติออสเตรเลียอยู่ในชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับหงส์แดงเมื่อปี สองพันห้า ได้ผันตัวมารับงานคุมทีมในลีกระดับล่างของอังกฤษ และต้องหลุดจากตำแหน่งหลังจากที่พาต้นสังกัดพ่ายแพ้ให้กับบรอมลีย์ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คีเวลพาบาร์เน็ตจมอยู่อันดับสองจากท้ายตารางในเนชั่นแนลลีกหรือลีกอันดับห้าของอังกฤษ โดยมีเพียงสองคะแนนจากการเสมอสองและแพ้ห้านัด ผู้จัดการทีมวัย สี่สิบสอง ปีเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาคุมเดอะไฮฟ์เมื่อเดือนมิถุนายน โดยก่อนหน้านี้ผ่านงานคุมทีมในลีกล่างอย่างคอร์ลี่ทาวน์ นอร์ทเคาน์ตี้ โอแฮมแอตเลติกมาแล้ว บิซูมายังฝันเล่น ยู ซี แอล แม้อดย้ายตอนซัมเมอร์ อีบิซูมากองกลางเนื้อหอมของไบรตันยอมรับว่าเขายังฝันที่จะได้ลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกแม้จะพลาดโอกาสย้ายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีถือเป็นกำลังสำคัญของทีม นับตั้งแต่ย้ายมาจากลีลเมื่อปี สองพันสิบแปด จนเริ่มได้รับความสนใจจากหลายทีมโดยเฉพาะคู่แข่งในลีกเดียวกัน อย่างอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และท็อตแนมฮอตสเปอร์ แม้จะตกเป็นข่าวอย่างหนักเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น ทว่าเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาฝันอยากเล่นในแชมเปี้ยนลีก ที่ผมไม่ได้ย้ายเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาจเป็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาของผม บิซูมากล่าว เมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นเวลาของผม แต่ตอนนี้ผมแฮปปี้กับไบรตัน ผมกำลัง enjoy กับการเล่นฟุตบอลที่นี่ ความฝันของผมก็เหมือนกันกับนักเตะทุกคน ผมอยากลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก ผมอยากเป็นแชมเปี้ยน ผมอยากจะเอาตัวเองเปรียบเทียบกับระดับท็อป ไม่ใช่แค่นักเตะคนอื่นๆ บิซูมาเหลือสัญญากับไบรตันแค่สองปีเท่านั้น และจากรายงานก่อนหน้านี้เชื่อว่าทางสโมสรพร้อมปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย หากได้ราคาที่เหมาะสม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ